ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ เจอกับผม ดรีม Dream channel นะครับ ก็ วันนี้นะครับเราก็ กลับมาเจอกับ การแนะนำแอปดีๆอีกแล้วนะครับ ก็ คลิปก่อนนะครับ ผมก็ได้ทำการแนะนำแอป Nox Security ไปแล้วนะครับในคลิปก่อนนะครับ คลิปนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำแอปดีๆ ก็คือแอป Nox Cleaner นะครับ เป็นแอปทำความสะอาดนะครับ อีกแอปหนึ่งนะครับ คล้ายๆกับ แอป Nox Security นะครับ ก็ ไม่ได้ทำคลิป แนะนำแอปดีๆ มานานมากแล้วนะครับ ผมก็เลยอยากจะทำคลิปอีกคลิปหนึ่งนะครับ เป็นการแนะนำแอปดีๆ อีกคลิปหนึ่งนะครับ โอเค Nox Cleaner จะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวเราก็จะไปดูกันเลยครับ และก่อนที่จะไปดูนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่อัปโหลดมานะครับ แล้วก็ท่านผู้ชมสามารถแสดงความคิดเห็นไว้ใต้ล่างคลิปวิดีโอของผมได้นะครับ โอเคครับ ไปดูเลยครับ กดเริ่มนะครับ นี่นะครับ ผมโหลดมาครั้งแรกนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ มีหลายฟังก์ชันเลยนะครับ คล้ายกับ Nox Security นะครับ นี่นะครับ จะเป็นครั้งแรกนะครับ ที่ผมโหลดแอปนี้มา ก็จะคล้ายๆกับแอปที่แล้วนะครับ ที่ผมเคยนำเสนอไป โอเค แอปนี้จะเป็นยังไงนะครับ อันดับแรกนะครับ นี่นะครับ เคลียร์ กรุณาอนุญาตให้สแกนนะครับ ก็คือสแกนขยะหรือว่า นั่นนะครับ สแกนขยะอย่างเดียวนะครับ กดสแกนไปนะครับ สิทธิ์การจัดการพื้นที่เก็บข้อมูล โอเค เดี๋ยวเราไปเปิดสิทธิ์กันก่อนนะครับ สิทธิ์ตรงนี้ นี่นะครับ เปิดเลย นี่นะครับ เขาก็จะล้างขยะให้เราสะอาดแล้วนะครับ นี่นะครับก็ ล้างขยะแล้วก็สแกนขยะแล้วก็ล้างขยะเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะกดออกมาตรงนี้ แล้วก็จะมี ฟังก์ชันข้างล่างนะครับ มีอยู่ 6 ฟังก์ชันนะครับไม่ว่าจะเป็นเคลียร์แอปที่ทำงานเบื้องหลัง แอปล็อก จัดการแถบการแจ้งเตือน สภาพแบตเตอรี่ แล้วก็ฟังก์ชันทั่วไปนะครับ ก็จะเหมือนคล้ายๆกับ Nox Security เลยนะครับ แต่แอปนี้นะครับ น่าจะไม่มีการสแกนไวรัสนะครับ
Nope.
เป็นอีกแอปหนึ่งนะครับที่ดีนะครับ แต่ว่า แอปนี้นะครับไม่สามารถสแกนไวรัสได้นะครับ
Nope.
แอปที่สามารถสแกนไวรัสได้ก็จะมี Nox Security เท่านั้นนะครับ หรือว่ามีแอปอื่นอีกก็ บอกผมด้วยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการเคลียร์นะครับ ก็เหมือนเมื่อกี้นะครับ เคลียร์ก็คือล้างขยะนะครับ
ถ้ามีแฟนแล้ว อย่าโหลดโอมิ
โอเคนะครับ นี่ก็สะอาดแล้วนะครับ ครับ ต่อไปก็จะเป็น แอปที่ทำงานเบื้องหลังนะครับ นี่นะครับ กดเข้าไป แอปที่ทำงานเบื้องหลังโทรศัพท์ของเรานะครับ นี่นะครับก็คือ มี 39 แอปกำลังทำงานเบื้องหลังนะครับ ก็คือแอปที่ น่าจะเป็นแอปที่ทำงานเบื้องหลังโทรศัพท์ของเรานะครับ นี่นะครับของผมก็จะมีประมาณนี้นะครับ แล้วก็กดข้ามนะครับ นี่นะครับ เราสามารถ ปิดแอปที่ทำงานเบื้องหลังได้นะครับไม่ว่าจะเป็นไดร์ นะครับ หรือว่าแอปต่างๆที่ทำงานเบื้องหลังนะครับ ก็จะแจ้งเตือนมาตรงนี้นะครับ เราสามารถปิดได้นะครับ นี่นะครับ ปิด แล้วก็ถ้าเราทำเสร็จแล้วใช่ไหมครับ ถ้าเราทำเสร็จแล้ว เราก็สามารถกดข้ามได้เลยนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ จะขึ้นแบบนี้นะครับ ถ้าเรา สมมุติว่าเราปิดแอปแล้วนะครับ ปิดแอปที่ทำงานเบื้องหลังแล้ว เราก็จะเรียบร้อยแล้วแบบนี้นะครับ ต่อไปก็จะเป็น แอปล็อกนะครับ ก็จะคล้ายๆกับ Nox Security เลยนะครับ แต่ว่าแอปล็อกก็คือ ก็เหมือน Nox Security นะครับ เหมือนกันเลย การเข้ารหัสลับนะครับ ล็อกแอปที่มีความเสี่ยงนะครับ เราสามารถล็อกแอปอื่นได้นะครับ ที่เราจะต้อง ป้องกันไม่ให้ คนอื่นมาใช้งานนะครับ เราก็สามารถ ตั้งรหัสไว้แล้วก็ ล็อกแอปของเราได้นะครับ ที่เราต้องการจะล็อก โอเค ต่อไปก็จะเป็น จัดการแถบการแจ้งเตือนนะครับ ก็คือกดเข้าไปเลย จัดการแถบการแจ้งเตือน ก็คือ การแจ้งเตือนเยอะเกินไป เปิดการปิดกั้นการแจ้งเตือนเพื่อกรองการแจ้งเตือนที่ไม่ต้องการได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ก็สามารถ แจ้งเตือนนะครับ การแจ้งเตือนเยอะเกินไป แล้วก็สามารถปิดเปิด ปิดกั้นการแจ้งเตือนได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ถ้าเราจะต้อง ปิดเปิดการแจ้งเตือนนะครับ ให้เรากดตรงนี้ครับ เปิดทันที นี่นะครับ ทุกครั้งนะครับที่เราใช้ครั้งแรก เราก็ต้อง อนุญาตการใช้สิทธิ์แอปก่อนนะครับ นี่นะครับ มันก็จะมีแอปที่เรานะครับ เป็นการแจ้งเตือนของแอปนั้นๆนะครับ เราสามารถปิดการแจ้งเตือนได้ นะครับ นี่ ต่อไปนะครับก็จะเป็น สภาพแบตเตอรี่นะครับ กดเข้าไป กำลังสแกนแบตเตอรี่ของเรานะครับ นี่นะครับคือการสภาพแบตเตอรี่ของผมก็จะ ตอนนี้แบตเตอรี่ของผมเหลือ 66% นะครับ ก็จะมีเนี่ยนะครับข้อมูลบอกนะครับ ว่าจะเป็นสถานะ ไม่ได้ชาร์จ ประเภทการชาร์จ ความจุทั้งหมด และแบตปัจจุบันนะครับ อุณหภูมิเท่าไหร่ แล้วก็เวลาในการใช้งานที่เหลือ อยู่ในสภาพดีนะครับ โอเค ถ้าเรารู้แล้วเราก็กดรับทราบนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นฟังก์ชันอื่นๆนะครับ เป็นฟังก์ชันทั่วไป นี่นะครับ ก็จะมี App Lock ก็เมื่อกี้นะครับ เพิ่มประสิทธิภาพเกมนะครับ ก็คือการเร่งความเร็วเกมนะครับ เร่งความเร็วให้เกมเร็วของเราเร็วขึ้นนะครับ แล้วก็สามารถ ไม่ให้การแจ้งเตือนรบกวนเมื่อเปิดฟังก์ชันนี้แล้ว เวลาเล่นเกมจะไม่ถูกรบกวนจากแอปอื่น ก็ได้นะครับ สแกนไวรัสก็มีนะครับ ผมก็ลืมไป ขอโทษทีนะครับ ผมนึกว่าไม่มีสแกนไวรัส ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ ก็มีนะครับ สแกนไวรัส แต่ต้องกดตรงนี้นะครับ กดตรงฟังก์ชันทั่วไป มือถือปลอดภัยแล้วนะครับ นี่นะครับ มือถือของเราก็ปลอดภัยแล้วนะครับ โอเค กดออกครับ แล้วก็มีแอปทำงานเบื้องหลังนะครับ ก็ Nox Family นะครับ นี่ก็จะเหมือนกับแอป Nox Security นะครับ อันนี้นะครับคือ Nox Security แล้วก็แอปอื่นๆนะครับ ที่ได้รับการสนับสนุนนะครับ นี่ก็จะมีแค่นี้นะครับ ต่อไปการจัดการรูปภาพนะครับ กำลังวิเคราะห์อัลบั้มนะครับ รอสักครู่นะครับ นะครับจะมีรูปภาพของผมนะครับ เรียบร้อยนะครับเต็มหมดเลยนะครับ ก็คือการลบรูปภาพการจัดการรูปภาพต่างๆนะครับ ที่อยู่ในนี้นะครับ นี่นะครับ ต่อไปก็จะเป็น การรูปภาพนะครับ นี่ก็จะมีของผมแบบนี้นะครับ แล้วก็การจัดการแอปพลิเคชันอนุญาตนะครับ นี่นะครับ การจัดการแอปพลิเคชันนะครับ ก็คือการลบแอปที่เราไม่ได้ใช้งานนะครับ หรือว่าจัดการแอปต่างๆนะครับ ที่เราไม่ได้ใช้นะครับ ให้ลบนะครับได้นะครับ ต่อไปก็จะเป็น ทำความสะอาดล้ำลึกนะครับ ก็คือ ทำความสะอาดแอปที่ เป็นขยะเป็นไฟล์ใหญ่ๆนะครับ ที่อยู่ในล้ำลึก โทรศัพท์ของเรานะครับ นี่นะครับ แล้วก็นะครับต่อไป Line นะครับ กำลังสแกน Line นะครับ เคลียร์สำเร็จ
ถ้ามีแฟนแล้ว
โอเคครับก็เคลียร์สำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการ Line นะครับของเรานะครับ ต่อไปนะครับ ก็จะมีนะครับ รายการละเว้นก็มีต่างๆนะครับ คล้ายกับ Nox Security นะครับ นี่ นะครับเป็นอย่างนี้นะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ ท่านผู้ชมเป็นยังไงบ้างครับสำหรับการ แนะนำแอปดีๆ Nox Cleaner นะครับ เป็นยังไงบ้างครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปวิดีโอใหม่ๆต่อๆไปครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่อัปโหลดมานะครับ แล้วก็ท่านผู้ชมสามารถแสดงความคิดเห็นไว้ใต้ล่างคลิปวิดีโอของผมได้นะครับ ถ้าอยากให้ผมทำอะไร หรือว่าเล่นเกมอะไรก็สามารถคอมเมนต์หรือว่าแสดงความคิดเห็นไว้ใต้ล่างคลิปวิดีโอของผมได้นะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไร ก็อย่าลืมกดติดตาม หรือว่าดูได้ที่ช่อง ดรีม Dream channel นะครับ ก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ดรีม Channel ก็ขอกราบลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ